เขาจะแยกชั้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอวุ้นใบเตยหยกมณีทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ หน้าตาดีอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ ในส่วนของกะทิก็มีวัตถุดิบนะคะ จะมีกะทิ1ถ้วย น้ำตาลทราย น้ำเปล่า ผงวุ้น เกลือ ในส่วนของวุ้นใบเตยนะคะ เราจะมีใบเตย เป็นใบเตยหอมนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงวุ้น ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะเอาน้ำเนี่ยมาใส่ลงไปในผงวุ้นนะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้ผงวุ้นเนี่ยเขาพองตัวก่อน จะได้ทำให้วุ้นเนี่ยไม่เป็นก้อนนะคะ ใส่ทั้งสองอย่างเลยค่ะ เป็นวุ้นที่ทำจากกะทิแล้วก็วุ้นที่จะทำใบเตย นำใบเตยหอมไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วหั่นเป็นป้องๆ จะได้ปั่นง่ายนะคะ ใส่น้ำลงไปครึ่งลิตร เราจะปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนำมาแยกกากให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนำน้ำใบเตยมาตั้งลงไปในหม้อนะคะ ใส่น้ำผงวุ้นลงไปเลยค่ะ ตอนนี้วุ้นก็อิ่มตัวแล้วนะคะ ตั้งไฟกลางแล้วก็คนให้น้ำใบเตยกับน้ำวุ้นเนี่ยเขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ น้ำใบเตยเริ่มร้อนแล้วเราจะหรี่ไฟนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวสีใบเตยเนี่ยเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เราจะเริ่มใส่น้ำตาลลงไปเลย น้ำตาลเริ่มละลายแล้ว เราไม่ต้องรอเดือดนะคะ เอาแค่พอร้อนแล้วยกขึ้นเลยค่ะ เทน้ำใบเตยลงไปในพิมพ์เลยนะคะ ในส่วนของกะทิก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ เอาน้ำกะทิใส่ลงไปเลย ผสมด้วยน้ำเปล่า ตั้งไฟอ่อนแล้วนำน้ำผงวุ้นใส่ลงไปเลยค่ะ คนจนทุกอย่างละลายแล้วใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยเกลือ กะทิเริ่มร้อนแล้วยกขึ้นได้เลยนะคะ ตอนนี้วุ้นใบเตยที่เราใส่ลงไปก็ยังไม่ได้เซ็ตตัวนะคะแล้วก็น้ำกะทิที่เราทำก็เสร็จแล้ว เราจะใช้หลักการง่ายๆ ก็คือหลักการวิทยาศาสตร์ ก็คือกะทิเนี่ยเขาเป็นน้ำมัน เขาใส่ลงไปใน ใบเตย น้ำใบเตยเนี่ยเขาจะแยกชั้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะตั้งไว้อย่างนี้รอให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ ตอนนี้วุ้นก็แข็งเซ็ตตัวแล้วนะคะ ผ่านมาประมาณ1ชั่วโมง เจ๊ปานจะ แบ่งครึ่งตัววุ้นเลยค่ะ ได้ออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ วุ้นใบเตยกะทิ สูตรทำง่ายๆนะคะ หน้าตาดี เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ วุ้นใบเตยทำง่ายอร่อยมาก เอาไปทานที่บ้าน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ